สบายดีทุกคนเอ้ยไปเอาปลาน้ำนาบ้าก่อนนาบ้าเพิ่นเอาปลาเบิ่งกกไม้กันนะ อ๋อหรอ มันเริ่มอากาศร้อนแล้วไปเอาปลาน้าบ่าวจะออกมาตลาดมาเอาปลาเด้อว่าซั่น น้าบ่าวอยู่ไส เย็นหน่อยนึงนะอากาศ สายปลา เริ่มเย็นยัง อากาศจังสิเบิดมื้อ เออเปลี่ยนโมงเด้อมื้อแลงนี่
แม่ตอนเช้าตอนเช้าแล้วมันโหด
ดอกบ่แดดไปจังสิเบิดมื้อ
เริ่มเย็นเข้าเย็นเข้า
นั่นน่ะเว้ย
No, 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 ออจิ go away.
ออดสิ ออดสิออดสิ
Go away.
แม่บ่ โอ้แล้วเฮาเลยว่าบ่าวใส่ถุงละ ขอบใจบ่าวหลายๆเด้อ